จะบินทั้งทีถึงเวลาต้องเปิดตำรา และนี่คือเฮลิคอปเตอร์จู่โจม ก่อนจะขึ้นเครื่องเรามารู้จักวิธีการบังคับกันก่อน นำเครื่องขึ้นให้กดปุ่ม W นำเครื่องลงให้กดปุ่ม S ปล่อยพลุไฟกดเลข สาม เพื่อป้องกันการต่อต้านอากาศยาน เวลายิงให้เรากดปุ่ม B เพื่อล็อกทิศทางของ missile การบังคับทิศทางขึ้นเป็นลงลงเป็นขึ้น เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันจะเป็นยังไงใน Battlefield หก มาดู ฝากสปอนเซอร์ร้านเติมโค้ดเจมด้วยนะครับ
We now control more objectives. Defend all positions.
เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ